ขอพรแล้วไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ควรจะทำอย่างไรดี เคล็ดลับการขอพรในวันนี้นะคะ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอพรค่ะ เราต้องมั่นใจว่าเราจะได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะ แต่ความมั่นใจมันจะมาจากไหนล่ะ ก็เรา ยังไม่ได้นี่ เห็นไหมคะ ทุกคนจะมีความกังวลสงสัยลังเลหรือไม่แน่ใจ เคล็ดลับในวันนี้ค่ะ ครูเชื่อว่าถ้าเรารู้เคล็ดลับนี้นะ เราทุกคนจะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าเรา up level ในการขอพรกันเลยทีเดียวนะคะ เคล็ดลับในวันนี้คือเมื่อเราขอพรแล้วค่ะ ให้เราเชื่อเลยว่าสิ่งนั้นกำลังส่งมาถึงเรา สิ่งที่เราร้องขอกำลังเดินทางมาหาเรา ให้เราเชื่อไปเลยว่าเราอะอยู่ในพระเนตรและพระหัตถ์ค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการแล้วเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเรานั้นนะคะ เราได้แน่นอน ให้มีความเชื่อแบบนี้ไปเลย หรือนะคะ ถ้ามันจะช้าหรือถ้ามันจะยังไม่ได้แล้วเรารู้สึกเฮ้ยกังวลเอาไม่อยู่ เราคิดว่าได้ได้ได้แต่เราเอาไม่อยู่ ให้คิดแบบนี้ค่ะ ถ้าสิ่งที่เราร้องขอไปแล้วเรายังไม่ได้ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์แม่ค่ะกำลังประทานสิ่งที่ดีกว่านั้นมากๆมาให้เรา หากเจ้าร้องขอสิ่งใดแล้วเจ้ารอได้ จงเตรียมรับสิ่งที่ดีกว่าที่แม่เตรียมให้เจ้า นี่คือแบบคำที่ครูอะรู้สึกเสมอว่าองค์แม่พูดแบบนี้ แล้วมันเป็นคำที่ชุบจิตชุบใจมาก ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ครูอะเหมือนขอแล้วต้องใช้เวลาในการรอ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นเสมอ คือครูอะจะได้สิ่งที่ดีกว่าที่ครูขอเสมอ บางครั้งอะครูขอไปแล้วอะแล้วครูกลับมานึกด้วยตัวเองเลยว่าขอน้อย ขอน้อยไป สิ่งที่เราขอมันง่ายไป บางครั้งขอแล้วไม่ได้มีค่ะ แต่ครูจะได้สิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ครูขอเป็นร้อยเท่าพันเท่ามาถึงครูเสมอนะคะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสความเมตตาขององค์แม่ ขอองค์พระแม่เจ้าอวยพระพรค่ะ